ช่วงที่แล้วกูรูตัดสินกันแบบประนีประนอมยอมกัน เรื่องหน้าตากาแฟนั้นยกให้แป้ง ส่วนเรื่องรสชาติยกให้วุ้นเส้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามจ้า
กลับเข้าสู่นางฟ้าเดินดินแล้วนะคะ
เป็นไงจ๊ะ
ตอนนี้ก็พานักเรียน2คนเนี่ยมารอเรียนกับคุณครูปอนะคะ ตอนนี้คุณครูปอกำลังเตรียม
ฟองนม
กรรมวิธีต่างๆนะคะที่ให้ทั้ง
นะคะสักครู่
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่
สองคนนี้
อันนี้ปั๊มฟองนมค่ะ
อ๋อ
ต้องปั๊มต้องพี่ปอต้องใช้
โอ้ตายแล้วครู
พี่ปอต้องใช้แรงเยอะไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปฟิตเนสเลย
คิดว่าปั๊มฟองนมคงไม่เหนื่อยเท่า
คือดูแบบใช้แรง ปั๊มนม
ปั๊มนม
เออไม่เคยปั๊มไงยังไม่เป็นแม่คน
เมื่อไหร่จะพร้อมคะคุณ
ไว้ก่อนค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ
โทษนะคะ
ก็หมดหน้าที่ของเมย์พิชนาแล้วนะพาเด็กนักเรียนมาเรียนเรียบร้อยแล้ว
ไปไหน
ตอนนี้ถึงเวลาจะไปชิมเค้กแล้วนะคะ ก็ตั้งใจเรียนกันนะพวกเธอ
เธอจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
รับหน้าที่ต่อเลยค่ะพี่ปอค่ะ
ได้ค่ะ
อะไรคะปกติก็อยู่ด้วยกันนะคะเธอจะไปไหนคะ
ไปชิมเค้กให้อร่อยนะ
อ้าวเดี๋ยวเกะกะขวางทางเขาเรียนไปเรียนไป
แรงนะให้เรามาทำได้อย่างนี้
นี่เรามาเรียนมันมี part ชิมเค้กด้วยเหรอ
มันอยากกินของมันอ่ะ อ่ะเอาเลยค่ะ
เรียนเอาเฮ้ย
โอเค
ว่างๆก็มาป้อนแถวนี้บ้างก็ดีนะพี่เมย์นะ
โอเคนะคะการทำกาแฟเมื่อกี้ดูแล้วมีแววมีแววนะคะมีแววเลย
ค่ะ เริ่มจากไงคะ
นะเริ่มจากโทษนะคะคุณแตนขอไปก่อนตรงนี้นิดนึงอันนี้จะเป็นเครื่อง เป็นหัวในการที่จะรับกาแฟสดนะคะ
โอเค
กาแฟเมล็ดกาแฟเราจะอยู่ในเครื่องบดนะคะไม่
โอ้ยยากจัง
มีเครื่องเลย
แค่ยาก
ยากไม่ยาก
ต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ง่ายนิดเดียว ต้องตั้งใจเรียน กดออกมา ทุกอย่างอยู่ที่ปลายนิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะคะเราจะได้เป็นกาแฟผงอย่างนี้ออกมานะคะ
อ่า โอเค
ปาดทิ้ง
ขอชิมหน่อย
แล้วใช้ stamper กด
อืมได้แต่ช็อกโกแลต เปล่าค่ะ
วันนี้พี่ปอจะสอนวิธีการทำมองบลังไอซ์
ถอน อยากกินอันนั้นอะ
แล้วก็ใส่ไปในเครื่องชงกาแฟนี้นะคะ
ฮะ
เอาบีกเกอร์มาวางรองอ่ะ
กด
กดปุ่มนี้ ปุ่มที่2เนี่ยค่ะ
มันต่างกันยังไงอะคะ
ต่างกันค่ะต่างกันในปริมาณของน้ำกาแฟกดเลยต่างกันในปริมาณของน้ำกาแฟที่ออกมาถ้ากดปุ่ม3นี้ปริมาณน้ำกาแฟและความเข้มข้น
จะเยอะไป
จะเยอะไปอืมอันนี้เราทำสองคนก็ใช้อย่างนี้ที
ก็จะเยอะ
อันนี้เราทำมอคค่าใช่ไหม
เดียวได้ป่ะ
เราทำมองบลังไอซ์ค่ะเป็นกาแฟสูตรเฉพาะของที่ร้าน
คะ มองบลังไอ ซ์ แต่มันจะไม่เฉพาะอีกต่อไปเพราะว่าเราจะเปิดเผยในรายการ
ยินดีเลย
ยินดีแต่ประทานที่ร้านก็สะดวกกว่านะคะ
โอเค
มา
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว
เราก็จะได้น้ำกาแฟอย่างนี้ออกมาที่เมื่อกี้ที่พี่บอเตรียมไว้ให้นะคะ
อ่า อ๋อโอเคค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็มีอะไรบ้างคะตรงนี้
ง่ายๆตรงนี้จะมีครีมเกาลัดนะคะที่จะเป็นสูตรที่ทำให้เป็นมองบลังไอซ์
อ๋อเป็นมองบลังของเรา ค่ะ
ตัวมองบลังไอซ์เนี่ยคือกาแฟเย็นปกติธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าเพิ่มความพิเศษลงไปคือเพราะพี่ปอจะเติมครีมเกาลัดลงไป
อืม ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า signature dish ของร้านมองบลังเนี่ยคือเค้กมองบลังเขาจะทำมาจาก
แน่นอนชื่อก็มองบลังอยู่แล้วใช่
เกาลัด
ถูกต้องค่ะเพราะงั้นกาแฟแก้วนี้เนี่ยมองบลังไอซ์เนี่ยก็จะได้ความหอมเกาลัด
ไหม
ลงไปด้วยนะคะ
อืม
จะได้ความนุ่มความหอมลงไป คนให้เข้ากัน
นุ่มหอมมัน
เสร็จแล้ว
ยัง
ยัง
เสร็จอะไรกันละจ๊ะแป้งจ๋า ก่อนที่เราจะไปดูพี่ปอทำมองบลังไอซ์กันต่อ ขอเมาส์มอยเรื่องเอสเปรสโซ่นิดนึงนะจ๊ะ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้เป็นอย่างมาก และอาจเกิดความสับสนว่ามันคือชื่อพันธุ์กาแฟ หรือไม่ก็สูตรกาแฟดำที่ชื่อเอสเปรสโซ่จริงๆแล้วมันเป็นชื่อวิธีการชงกาแฟมาจากภาษาละตินที่แปลว่าดันหรือกด และกาแฟที่ได้จากเครื่องแบบเดียวกับที่พี่ปอใช้อยู่นี้ ก็จะเรียกว่ากาแฟเอสเปรสโซ่จ้า
ขั้นตอนต่อไป
ค่ะ ใส่น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมใส
ไม่มี ใส่เท่าไหร่คะ
โอเคกะเอา
หนึ่งปั๊มแต่เวลากดเนี่ยต้องกดตั้งแต่
จนสุด
สุดเมื่อกี้เห็นแบบกดกัน
อ๋อ จืดจืด
เกรงใจกลัวเจ็บนะคะหนึ่ง
<laughs> ไม่รู้ค่ะพี่บอ
ไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้เป็น
สมองเป็นศูนย์
นมผสมนะคะเป็นนมข้น
นมข้นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนมข้นเลยผสมนิดหน่อยใช่ไหมคะเพราะว่า
ต้องผสมค่ะ
สองสาม
หมด
เดี๋ยวหวานไป
6 ปั๊ม
สี่ ห้าหก
นะคะกดสุดเลยแล้วก็คนให้
ค่ะ
ไอ้ในนมอันนี้นี่มีความหวานอยู่ไหมคะ
เข้ากัน มีค่ะเป็นนมข้น
แต่ว่าไม่หวานเท่านมข้นใช่ไหมหวานเท่า
เป็นนมข้นผสมกับนมสด
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อมันจะได้ง่ายไม่งั้นมันเหนียวไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มความหอม
จะได้เป็นเชื่อมหูยสีสวยเลยว่า
เนี่ยค่ะปริมาณที่จะได้ต่อแก้วก็จะประมาณเนี้ย
เกือบ200 ml
เกือบ 200ใช่ค่ะก็จะได้1แก้วเต็ม
โอเค
เราก็คน
พี่ปอนี่ทำกาแฟเวลากี่แก้วคะเนี่ย
เสร็จแล้ว
ก็นับไม่ถ้วน
เยอะเลย นับไม่ถ้วนเลยคนมากินเยอะมากแก้วนี้นี่ขายดีไหมคะ
แก้วนี้ดีค่ะดีใช่
รสนี้เพราะว่าเป็น signature ของร้าน
จริงๆจะต้องไปแช่น้ำเย็นนิดนึงนะเพราะว่าน้ำใช่ค่ะเวลาเราเทลงไปใน
มันร้อนไป มันจะ
เดี๋ยวน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ละลาย
ละลายจ้ะ
มันจะละลาย แล้วรสชาติจะไม่ดีแต่ว่า
โอเคสมมุติว่าเย็นแล้ว
ลัด ขั้นตอนเนาะ เนี่ยมันยังร้อนค่ะเพราะว่าเครื่องทำกาแฟนี้
เป่าไหมคะเป่า
แล้วปกติต้องทำไงคะเอาไปแช่เย็นแป๊บหนึ่งเลย
ช่วยกัน แช่พี่บอจะมี
น้ำแข็ง
ถังน้ำแข็ง แล้ว
ไปแช่เลยค่ะ
อ๋อ
ก็แช่
พี่ปอเอาแบบนั้นเลยค่ะได้
ได้ พี่ปอยกมาตรงนี้ก็ได้
อ่าโอเค
นี่จะเป็นถังน้ำแข็ง
เรา ได้จับเวลากันด้วยว่าแช่นานไหมเป็นน้ำเย็น
ง่ายๆก็แล้วก็น้ำเย็นแล้วก็วางไว้แล้วก็คนในนี้ค่ะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าคนที่เป็นคนชอบทานกาแฟสดเขาจะรู้ว่าการใช้เวลาในการชงกาแฟเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน
วางไว้ โอเค
นะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่ารีบร้อนรีบทำให้เขา
เอออันนี้ก็เย็น
ทำด้วยใจใช่ไหม
ใช่ เขารอเราได้
อืมแล้วเคยทำ
นี่ไงเราก็เพิ่มให้มันเย็นกว่าหน่อย
มาเลยโอ้โหที่นี่เริ่มมีแว
เออ
วมาละแวว
มันจะได้
ใช่เขาเป็น
มาละ
เร็ว
คนอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนมีแวว
ทำคะแนนใช่ไหมทำคะแนน
มีแววแต่ไม่เคยชนะค่ะ
ชนะแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอเค เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็เทใส่
เสร็จแล้วโอเค
แก้วที่เราใส่น้ำแข็งเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่นมเพิ่มแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ค่ะถ้ามองบลังไอไม่ต้องใส่นม
เอานี้ออกให้นะคะ
นี่ออกได้ค่ะ
แล้วก็ฟองนม
เสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใส่ฟองนมได้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใส่ฟองนมพี่ปอเอาอันนี้ดีกว่า
เอ้ยอร่อยมากเลยเค้กร้านนี้อร่อยอร่อยไม่ได้
อุ้ย บอกให้หยิบอันนั้นให้ก็แบบไม่หยิบอ่ะ
นะคะวิธีตักฟองนมเนี่ยเราทำไว้แล้ว
นี่ยังไงเนี่ย เสร็จแล้วยัง
ใกล้ละใกล้ละ
เนี่ยค่ะ
โอ้ นี่คืออันนี้คือครีมนมเหรอคะ
ฟองนม
เป็นโฟมนมเย็นค่ะก็คือเราปั๊มได้มาจากนมสดนี่ล่ะ
ฟองนม ฟองนมเย็น
อืม
มันจะเหนียวเหนียวแน่นๆยาก
เป็นยังไงคะยากไหมคะสองสาว
ไม่ยากไม่ยาก
ไหมคะไม่ยากเลย
คือมันต้องใส่ใจอะค่ะ
มันต้องตั้งใจอะไม่ใช่แอบไป
อารมณ์เย็น
ใส่ใจ
กินขนมอะไรแบบเนี้ยไม่ชวน
เอออันนี้
แล้วก็ตกแต่งนิดนึง เมื่อกี้เห็นแบบว่าเทกันแบบเป็นพริกไทยเลยนะ
ใช่น่าเกลียด
<laughs>
จริงๆนิดเดียว
มากจริงๆเนี่ยนะ
แค่เคาะ
เออ
อ๋อเบาๆ
มาแล้ว
ซึ่งทำเบ
สวย
เบาๆแค่นี้เองนะคะ
าๆดูแบบ ผู้ดีนิดนึงอ่ะวุ้นคะ
ๆเมื่อกี้เปลืองมากอะแก้วหนึ่งแบบทำได้10 แก้ว
ๆเมื่อกี้เราไม่รู้ไง
เออนี่เห็นไหม
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จแล
ขอบคุ้ณค่
ว
ชิม
ะ
นี่คือกาแฟสูตรของทางร้านมองบลังนะคะ
ได้รู้สูตรลับสูตรเด็ดของร้านอย่างมองบางไอซ์กันไปแล้ว เรามาดูพี่ปอโชว์การทำอเมริกาโน่ที่นางฟ้าแป้งชอบดื่มกันอีกสักอย่างดีกว่า อเมริกาโน่คือเครื่องดื่มกาแฟชนิดหนึ่ง ซึ่งมีวิธีการชงโดยเติมน้ำร้อนลงไปในแก้ว จากนั้นก็ใส่เอสเปรสโซ่ลงไป การเจือจางเอสเปรสโซ่ซึ่งเป็นกาแฟเข้มข้นด้วยน้ำร้อนนั้นทำให้อเมริกาโน่มีความแก่พอๆกับกาแฟธรรมดา แต่มีกลิ่นและรสชาติที่เข้มอันมาจากเอสเปรสโซ่นั่นเอง งั้นเราไปดูวิธีการทำอเมริกาโน่ชัดๆ กับพี่ปอกันเลยดีกว่าจ้า
ใช้ stamper กดเหมือนกัน ปาดเอาส่วนที่เกินๆออกให้เรียบร้อย แล้วกดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ การทำอเมริกาโน่ อเมริกาโน่คือกาแฟดำนี่แหละนะคะ แต่ว่าเป็นที่นิยมของคนไทยนะ เติมน้ำร้อนลงไปพอประมาณนะคะ แล้วก็ กดปุ่ม แล้วก็รอนะคะ อเมริกาโน่ที่ดี ข้างบนจะต้องมีครีม เขาเรียก crema นะคะ ปกคลุมผิวหน้าของกาแฟ นะคะอย่างนี้ เครื่องดื่มร้อน ต้องเสิร์ฟภายในครึ่งนาทีนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
จะเห็นได้ว่าอเมริกาโน่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟดำ ส่วนใหญ่นิยมดื่มโดยไม่ปรุงด้วยนมหรือน้ำตาล แบบนางฟ้าแป้งนั่นเอง ว่าแต่คุณพี่ปอและสาวเมจ๋าวันนี้เราจะให้นางฟ้าแป้งกับนางฟ้าวุ้นเส้น แข่งอะไรยังไงกันดีจ๊ะ ช่วยบอกหน่อยจ้า
เราจะให้ทั้งสองสาวเนี่ยคิดสูตรของตัวเอง
หวาน
อีกแล้วเหรอ
ดูซิว่ากาแฟในสูตรของวุ้นเส้นกับสูตรของแป้งใครจะอร่อยกว่ากันอีกสักครู่เดียวค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วจ้าเมจ๋า อีกสักครู่มาดูกันว่าสูตรกาแฟของแป้งกับวุ้นเส้น สูตรของใครจะโดดเด่น และอาจจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ เจอกันช่วงหน้าจ้า